อยู่ๆก็เผลอไปรักเธอแบบไม่ตั้งใจ เธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันหากแล้วน่ารักเธอกี่ครั้ง อยากขยับไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธอ อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนจะเหมือนว่าโลกละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตาย ที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจ แค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหว อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูด เข้ามาทำให้ใจเต้นรัว โลกฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน ถ้าหากว่าฉันนั้นเหงา จะสื่อไปหาเธอ ช่วยกอดฉันเอาไว้ได้ไหม ให้ฉันอุ่นใจ ขยับเข้ามาอีกนิด ให้เราใกล้กันกว่านี้นะเธอ จะได้ไม่เพ้อคิดไปเองข้างเดียว อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนจะเหมือนว่าโลกละลายใจฉันแทบจะบ้าตาย ที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจ แค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหว อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูด เข้ามาทำให้ใจเต้นรัว โลกฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งข้างบนด้วย ฝากแอนเนซ่าด้วยนะคะ มาท่อนสุดท้ายแล้ว
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ ที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้อแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอ ที่เข้ามาดึงดูด เข้ามาทำให้ใจเต้นรัว โลกฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
อ่ะ ยังไง
อ่ะ จะบอกว่าครั้งเนี้ยตื่นเต้นมากเพราะว่ามีพี่ๆและเพื่อนๆมานั่งดูด้วยก็เลย
ใช่ แอบเขินนิดหน่อยจริงๆอยากเต้นแรงกว่านี้แต่ว่าด้วยชุด
แอบเขินนิดหน่อย
เราจะเต้นแรงไม่ได้
อ่ะ ใช่
หรือว่าอยากเต้นแรง
บอก ให้พี่มิวเต้นแรงก่อน แล้วก็ จะบอกว่าครั้งนี้ที่อเนซ่าเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้ร้องแค่สองเพลง
ใช
อ่า
่
อ่ะ
อยากให้ลองไปพร้อมๆกันได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม โอเค
ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ โอเค โอเคค่ะมาต่อกันไปอีกสองเพลงค่ะ
อยู่เฉยๆกันน่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆก็อยากรู้จักอยากรู้จักตัวฉันคง
อยู่ อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่า
ใน status รอเธอไว้แล้วเลย
สายตาที่มองเธอทำให้ฉันแทบละลาย แค่เพียงเธอยิ้มจนมนต์สะกดให้หวั่นไหว
ใช้คำว่าน่ารักจังรีบเอื้อนเกินไปหากใครไว้ไปก่อนคนที่นี้โดนตอบแต่
พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที อย่างนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที
อยู่เฉยๆกันน่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแต่อยากรู้จักอยากรู้จักตัวฉันคง
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่าได้หรือเปล่าใน status
รอเธอไว้แล้วเลย
อ่ะเต้นสิ
มาละท่อนแรป
อ้าว
ปลาวาฬยังเคยเตือนทะเลยังมีคลื่นแต่ฉันคงมีแค่คุณได้ปะ ใจบางให้เธอแล้วอีกนิดคงตุยแล้วทำไมฉันน่ารักจัง
เห็นเธอแล้วอยากจิ้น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 กับเธอมันเลยต้องนิ่ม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 ไม่อยากจะแค่มองแค่อยากจะขอจองต้องรับแต่คิวที่ไหนก่อน
พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที ยิ่งนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที
อยู่เฉยๆก็น่ารัก เธอทำได้ยังไงนะ ยิ้มเบาๆแต่อยากรู้จัก อยากรู้จักแต่ฉันคง
อยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่าใน status รอเธอไว้แล้วเลย แค่อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง
อ่ะ โอเคต่อเลยค่ะ ไม่ได้พักกันเลย อ่ะ
แค่ได้รู้ว่าเธอมีใจ แค่นี้ฉันก็ขอดีใจ แต่เธอไม่แสดงออก และก็ไม่เคยบอก ไอ้แบบเนี้ย ป้าว่าไง เอาดีๆดิ
แล้วนี่ยังไม่ชัดตรงไหน ลองคิดเองบ้างไหมอย่าอายใครๆเขาก็ดูออกที่ฉันไม่เคยได้บอก ก็แค่เนี้ย จะไปยากอะไร
อยากฟังคำซึ้ง
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
ๆคำหวาน
ไม่ใช่ทางไม่เอานะ
ๆคำว่ารัก
เขาไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง
งั้นขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว อยู่ใกล้ฉัน ช่วยเขินช่วยอายให้เห็นสักครั้ง ถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉัน แค่ยิ้มก็ได้ อย่าขอแค่นั้น อย่าแกล้งใจดำแค่แก้มก็แดง
อย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย
อย่าพูดคำซึ้ง
ก็พูดมาจะรอฟัง
ๆคำหวาน
ฉันเดิมๆน่าเบื่อนะ
ๆคำว่ารัก
ไม่ต้องพูดเพราะมันอายทุกครั้ง ไม่ต้องพูดเลยเพราะฉัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้เธอ ฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจอเลยไม่กล้าพูดออกไป ว่าชอบเธอ แค่ยิ้มได้ไหม แต่ไม่ปล่อยเบอร์ ไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้าย
มันแค่เขินอายนิดหน่อย ไหนไหนไหน ชั้นข้างบนส่งเสียงหน่อย
มาเมิฟจ๋า มาเมิฟจ๋า
ท่อนสุดท้ายเราช่วยกันร้องนะคะ
ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหว
ก็เขินก็อาย
ให้เห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจ ให้กับฉัน
แค่ยิ้มได้ไหม อยากขอแค่นั้น
อย่าแกล้งใจดำ
เพราะแก้มก็แดง อย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายให้ฉันหน่อย
MilkLove ครับทุกคน ปรบมือให้กับ MilkLove ด้วย
ค่ะ
พิเศษมากปกติ 2 เพลงใช่ไหม
ใช
คราว่นี้พิเศษให้เมิร์ฟเมิร์ฟเลย
ใช่
3 เพลง
ใช่พิเศษให้อเนซ่า
เออ พิเศษให้อเนซ่านะ
ใช่
ปรบมือให้กับเมิร์ฟเมิร์ฟด้วยนะฮะ นี่แบบพลังมารัว
ร้องเก่งมาก
เขาร้องเก่งมาก
ใช่ร้องเก่งมากร้องเก่ง
ส่วนตรงนั้นโบกเก่งมาก
ใช
เออโอ้นี่แหละ
่
แต่ตรงนี้ก็ไม่แผ่วเหมือนกัน
ไม่แผ่วไม่แผ่วเลยทุกฝั่งเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เมิร์ฟเมิร์ฟคือรู้สึกไม่ดีเลย
ทำไมคะ
ความรู้สึกดีๆ มอบให้กับ MilkLove หมดแล้วฮะ
เออ
อ๋อ
นะฮะขอบคุณ